สวัสดีครับ อยู่กับผมฝันดีเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม S C P Foundation ไซส์อะไรไม่รู้นะครับ ชื่อหน้าปกมันจะบอก ก็เกมนี้ก็จะเป็นเกม S C P ที่เขาให้เล่นทดลอง ก็จะมีหลายรูปแบบมันจะมีไซส์สิบเก้า อันนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ส่วนอันสีแดงๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่น แต่วันนี้เราจะมา S C P Foundation อะไร B อะไรสักอย่าง โอเคครับ เราจะพูดพร่ำทำเพลง จะมานำเกมเลย โอเค save name ใส่ชื่อ save ชื่อเหรอ นี่เลย ต้องใส่ไป F U N แปลว่า fun สนุก แล้วก็ D E E โอเค แล้วก็กด start แล้วเกมก็จะค้างไปสักครู่หนึ่ง S C P เก้าหนึ่งสี่ S C P เก้าหนึ่งสี่ คืออะไร อืม มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจ สิ่งที่จะพบเจอมันนะอ๋อ เก้าหนึ่งสี่ เป็นตัวนี้ปะ ที่เอาคีย์การ์ดเลเวล เลเวลสี่ใส่ แล้วก็จะกลายเป็นเลเวลห้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้แล้ว อืม ช้าจัง อืม อ่า อืม ว้าว นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย Oh my lord Oh my lord อ๋อ หยิบมา เราจะดูของอ๋อ เราเป็นบุคลากรคลาสดีนะครับ เป็นรหัสประจำตัว เก้าสามสี่หนึ่ง เราต้องไปทดลองกับ S C P Foundation ต่างๆอะไรสักอย่างนะ โอเค เรา โอ้ โอ้ my god อันนี้หน่วยอะไรเลย ผมไม่รู้ว่าหน่วยอะไร แต่ผมเรียกว่า เอ็ม ไอ Fox ไปครับไป นี่เราออกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเขายิง ผมบอกเลย แล้วก็มีลูกกระตาทางแถบขวา อ๋อ เป็นการกระพริบตา ถ้าเจอศูนย์เก้าหกให้เราก้มหน้านะฮะ เพราะว่ามันจะไม่ให้เรามองหน้า โอ้ my god หน้าจอผมมืดมาก ถ้าใครไม่เห็นก็ขออภัยด้วย อุ้ย อะไรเนี่ย กดเล่น โอ้ my god อันนี้อะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ก็บอกผมมันโอ้ด้านล่างน่าจะเป็นแบบ เป็นแบบที่ทำงานอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ทุกคนจำทางไว้ดีๆนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันต้องตามเนื้อเรื่องอะไร โอ เค มีแบบใบเอกสารทิ้งไป ทิ้งไป ไม่มีอะไรจำเป็น เราไปดูคลิปเรื่อง เอส ซี พี มากันเยอะและ เอาอย่างเพื่อน เฮ้ย ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ ผมอยู่ไกลๆเออ เออ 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 อ้าว คือ เราออกมาเพราะว่าเราไม่เข้าไปแล้วเราก็จะโดนอยู่หน่วยไอ้นั่นยิง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว วันนี้ผมแค่มาทดลองการเล่นเกมเฉยๆนะฮะ เราจะมาทดลองการแค่เล่นเกมกันเล่นเกมนี้เฉยๆ ผมไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังอะเล่นมาเล่นให้ดูเฉยๆ จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน แม่ เอส ซี พี Foundation กำลังใช้ไมโครโฟนอยู่อ่า โอ้ ไอตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเราเข้าใกล้ปุ๊บมันจะ ปล่อยพลังอัลติเมท ประมาณ โหต้องไปดูอีกช่องหนึ่งที่ช่องอะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่เป็นช่องแบบ เขาชอบเล่นเกี่ยวกับ เอส ซี พี อ่ะ พอเข้าไปใกล้ตัวนี้ปุ๊บมันก็จะอ้าวแบบเพลง ไฮโอนี่ที่สิบเอ็ดอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมรู้ได้เลยว่ามันต้องมีเพลง ติดลิขสิทธิ์ ทำไม่ได้ อ้าโหลดนานจริงๆมาต่อกันเลย อืมฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยอืม เหมือนฉันจะอยู่ที่มะม่วงน้ำปลาหวานนะ หิวมากเลย Oh my god เชิด เบื่อมากเลยเวลาที่มีโฆษณาเนี่ย เปิด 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 เปิดที่ เปิด แม่งปิดทำไมวะน่ะ เมื่อไหร่จะเปิด หรือว่าเราต้องหยิบเอกสารก่อน เอกสารวิจัย เกี่ยวกับมะม่วงน้ำปลาหวาน ศูนย์มะม่วงน้ำปลาหวาน เป็นศูนย์ที่มี ต้นตอเยอะมาก ทิ้งไป ไม่จำเป็น ไปสิครับ ดี อ้อมีการเซฟเกมด้วย ดัส โอ้ เป็นต่อ โอเค คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปในนั้น แล้วเขาก็จะเปิดประตูให้ เข้าเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีคนโดนหักคอคนหนึ่ง แล้วเขาก็จะเปิดประตูให้เราออกมาว้าย นั่นแหละปัญหา โอ้ เฮ้ยตรงค่อนข้างมืด แล้วผมนี่หกแปดสองนี่ มีซีด คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในศูนย์เลยคือจะเป็นหนึ่งศูนย์หก สำหรับผมที่ผมดูมานะหนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดสามเนี่ย ตัวฉกาจถ้า ศูนย์เก้าหกเนี้ยเรายังก้มหน้าหลีกเลี่ยงได้ ไง แบบเราก้มหน้าหลีกเลี่ยงได้แต่ไอหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยนั้นลืมตาตลอดเวลา แล้วแถบซ้ายข้างบนอ่ะมันมี แบบการวิ่งกันอะไรพวกนี้ด้วยอีกโอ้โห หนักเลย อะไรยื่นเอกสารให้ หนึ่งเจ็ดสาม โอ้ my god โอ้ แล้วก็มีโฆษณามาบังที่กดผม โอ้ my god Shut up ฮี โอ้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 ถอยออกมาถอยออกมา อ้าว หมดอารมณ์ การเล่นเกมสุดน่ากลัว ทุกคนอย่าลืมที่จะไปโหลดมาเล่น โอ้ my god ประตู Shut ผมอยู่ไหนเนี่ย อ่า ผม ผมมองไม่เห็นเลยอะ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เหมือนในศูนย์ไฟจะดับหรือว่าอะไรสักอย่าง โอ้โอ้ เฮ้ย เปิดดิ แม่ง เหมือนในศูนย์ไฟจะดับนะฮะ มองอะไรไม่เห็นอ่ะเราต้องเข้าไปจริงๆอ่ะ อ้า มา ทำเพื่อคนดู ความน่ากลัวหายไปหมดหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ขอโหลดเกมนี้หน่อยเลยกัน โอเค ไปต่อ โอ้โอ้โอ้ อืม มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า ผมมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยอย่าวาร์ปมาข้างหลังนะ ตอนเนี้ยโอ้ทำไมต้องทางตันตรงนี้ด้วยวะ ประตูเปิดหน่อย เฮ้ยจำได้ว่าตรงนี้มีประตูปะ อ้าย โอเคลงมาได้แล้ว แล้วผมมีคำถามสำคัญ โอเคผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเลยกัน เหมือนรอยเลือดเลยไม่ก็รอยหนึ่งศูนย์หก โอเคผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันฮะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบเล่นก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ถ้าวันไหนอยากให้ผมเล่นอีกก็บอกได้ แล้วก็ไปหาเกมนี้โหลดมาเล่นกันด้วย เพราะผมไม่รู้ว่าเล่นยังไงประตูเปิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยได้ ไปแล้วจบคลิปแล้วบลาเฮ้ยเดี๋ยว เซฟเกมก่อน โอเค เซฟเกมแล้วกดออกกด โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำหรับเกมเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยเกมนี้ นี่เราได้คุณได้รับที่ติดอองบลาบลาบลา ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แต่ทำไมในภาพสว่างมากเลยที่ผมเล่นมืดมืด ห้าหนึ่งสามเนี่ยห้ามห้ามเขย่าอย่ามันมา อันนี้น่าจะเป็นไอ อะไรนะ SCP การพอรุ่นอะไร โอเคแค่นี้ละ นะฮะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามของผมนะครับสำหรับวันนี้บลา